ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับผมเปา TWS นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมของ Garena Free Fire นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะเข้ามาทำการรีวิวนะครับผมอยู่ที่ประมาณนะครับ2กิจกรรมด้วยกันนะครับในคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิว2กิจกรรมเนาะนะครับผมเริ่มที่กิจกรรมแรกกันเลยดีกว่านะครับผมคือกิจกรรมของการ Top-UP นะครับผมรับคู่หูตัวใหม่นะครับผมเจ้าหน้าที่ฮอปนะครับพร้อมชุดออกสนามนั่นเองนะครับผมมาก็คือคู่หูใหม่นั่นแหละอย่างที่เราเห็นเลยนะครับว่าตอนนี้นะครับในเกม Free Fire เรามีคู่หูใหม่เข้ามาคือกระต่ายนั่นเองนะครับผมนี่ครับก็คือแค่ให้เรานะครับเข้ามาทำการเติมเกมไม่ครบตามที่กำหนดเนาะก็สามารถรับคู่หูใหม่ได้เลยนะครับผมซึ่ง สำหรับระยะเวลาของกิจกรรมนี้นะครับผมก็ตั้งแต่วันที่4นะครับผมพฤศจิกายนนะครับไปจนถึงวันที่8พฤศจิกายนเลยนะครับในส่วนของกิจกรรมนี้ระยะเวลากิจกรรม4วันด้วยกันนะครับที่ให้เราสามารถที่จะเข้ามาร่วมกิจกรรมนี้ได้นะครับอ่ะนะครับผมก็คือกิจกรรมนี้คือให้เราเข้ามาทำการเติมเกมเนาะซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ได้เข้ามาทำการเติมเกมไปแล้วแต่ตอนที่ผมเติมผมไม่อัดคลิปนะครับแล้วเพิ่มมาอัดคลิปทีหลังนะครับผมก็คือว่าให้เรานะครับเติมเกมไม่ครบนะครับ99 diamond นะครับผมมูลค่า37บาทนะครับนี่ครับ ก็สามารถรับได้เลยนะครับในส่วนของคู่หูนะครับเจ้าหน้าที่ฮอปนั่นเองนะครับนี่ครับ นี่คือ skin กระต่ายนะครับล่า basic เลยนะครับไม่มีการสวมใส่ skin พิเศษใดๆทั้งสิ้นนะเป็น skin เริ่มต้นเลยนะครับนี่นะครับก็สำหรับความสามารถนะครับผมก็คือว่าคุกคามที่หมอกบีบนะครับมีหมอกบีบเข้ามาเรื่อยๆนะครับก็จะได้รับ EXP นะครับไม่ใช่ EXP ขอไปผมได้รับ EP นะครับจำนวนหนึ่งครับผม EP ก็คืออะไรครับ EP ก็คือคล้ายๆเห็ดนี่แหละครับก็คือเห็ดนั่นแหละนะครับได้ไอเทมเห็ดเข้ามาเพิ่มนะครับผมเพิ่มช่วยเพิ่มเลือดให้เราได้นั่นแหละนะครับเวลาที่เลือดเราลดลงไปก็จะหมดเราก็จะได้รับ EP เพิ่มไปได้ชดเชยเลือดได้นะครับนี่ นะครับก็ถือว่าความสามารถก็ถือว่าอยู่ในดีในเกมที่น่าสนใจนะครับ คือเราเหมือนเราจะได้รับ EP ฟรีๆเลยนะครับแค่หมอกบีบแล้วก็ได้ EP ฟรีๆแล้วนะครับ ก็ ในส่วนนี้นะครับผมก็เข้ามานะครับผมก็มีอยู่2 skin ด้วยนะครับผมที่เข้ามาร่วมด้วยนะครับผมในแพ็กเกจในการเติมเกมนะครับ คือ skin แรกนะครับคือ skin นี้ครับนี่ นะครับเป็น skin คู่หูกระต่ายนะครับเจ้าหน้าที่ฮอปนะครับผม skin นี้ครับสำหรับ skin นี้นะครับผมเราได้รับฟรีๆเลยนะครับผมเพียงแค่เรานะครับเข้ามาเติมเกมไม่ครบ199 diamond นะครับค่าหาคลิปเป็นหนึ่งนะครับผมก็ประมาณนะครับโดยประมาณนะครับ70บาทนะครับนะครับเติมเกมประมาณ70บาทเนี่ยแหละนะครับผมก็สามารถรับได้เลยนะครับผมในส่วนของ skin นี้ฟรีๆครับแล้วก็ในส่วนของ skin นี้อีกหนึ่ง skin นะครับก็คือแค่ให้เรานะครับเข้ามาทำการเติมเกมไม่ครบ 299 diamond นะครับผมมา299 diamond คือให้เราเติมไปเลยครับนี่ครับเติมไปเลยนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูครับผมคือให้เราเติมไปเลยครับผม300 diamond เนี่ยนะครับ106 บาทนะครับเสียไปเลย106 บาทครับก็สามารถรับได้ครั้ง3อย่างเลยนะครับถ้าเราเสียแบบ106 บาทนะครับ ก็สามารถรับได้ครั้ง3อย่างเลยนะครับผมคือคู่หูใหม่นะครับแล้วก็2 skin นะครับนี่ครับ skin นี้แล้วก็ skin นี้ด้วยนะครับสวยมาก นะครับ รับได้แบบฟรีๆนะครับผมแค่ให้เรานะครับเข้ามาทำการเติมเกมนะครับเติมครบ99 diamond นะครับผมรับไปเลยนะครับ คู่หูก่อนนะเติมครบนะครับผม199 diamond นะครับรับไปเลยนะครับ skin แรกนะครับแล้วก็นี่เติมครบ299 diamond นะครับก็รับไปเลยนะครับ skin คู่หูอีก1 skin นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมในส่วนของคู่หูกระต่ายผมนะครับเจ้าหน้าที่ฮอปเนี่ยครับผมได้อัปเกรดไปจนถึงเลเวล เท่าไหร่นะเลเวล5แล้วนะครับผมเลเวล5ครับซึ่ง ในส่วนของความสามารถของเลเวล1ครับก็คือว่าเวลาที่เราได้รับมาแล้วเรายังไม่อัปเกรดเลยนะครับความสามารถก็คือเดี๋ยวได้รับ EP นะครับแค่30 EP ครับแต่พอเราอัปเกรดมาคือจุดจุดหนึ่งนะครับผมก็จะได้รับ EP เพิ่มขึ้นมาคือ40 EP แล้วก็ได้รับ EP สูงสุดถึงที่50 EP เลยนะครับผมถ้าหากเราสามารถอัพได้คือเลเวล max หรือว่าเลเวล7นั่นเองนะครับผมมาเลเวล5ก็จะปลดล็อกแค่ ของ40 EP ครับอัพคือเลเวล7ครับก็เลยจะปลดล็อกถึง50 EP ด้วยการคุกคามที่หมอบบีบนะครับสมมุติหมอบบีบ4คันครับเราก็ได้รับฟรีๆแล้ว200 EP ครับ get ไหมอยู่ที่หมอบบีบมาแหละนะครับนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมในส่วนของกิจกรรมแรกกิจกรรมของ Top-UP นะครับผมรับไปเลยนะครับคู่หูตัวใหม่นะครับผมมาแล้วก็ ขอมาฝากอีกหนึ่งกิจกรรมเลยแล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมขับไปที่ผมจะมาฝากนะครับในคลิปนี้นะครับคือกิจกรรมนี้นะครับกิจกรรมขอ reload นะครับโหมดคนครูนั่นเองนะครับผมมานะครับนี่เป็นหนึ่งกิจกรรมที่ผมจะมาฝากในคลิปนี้แล้วก็เป็นกิจกรรมสุดท้ายด้วยในคลิปนี้นะครับก็ในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับผมจะมีระยะเวลากิจกรรมตั้งแต่วันที่4พฤศจิกายนนะครับไปจนถึงวันที่10พฤศจิกายนเลยนะครับผมในส่วนของกิจกรรมนี้ครับกิจกรรมนี้คือยังไงครับกิจกรรมนี้นะครับผมคือให้เรานะครับผมเข้ามาทำการหมุนนะครับผมเพื่อรับของรางวัลนะครับนี่เห็นไหมครับในการหมุนนะครับรอบแรกนะครับผมจะ10 diamond นะครับ จะ19 diamond เนาะรอบแรกใช่ไหมครับจะ19 diamond หรือเปล่านะครับลบไป 50% เลยเหลือแค่9 diamond นะครับผมโดยประมาณนะครับ เราก็สามารถลุ้นรับนะครับผม item ได้เลยนะครับ ซึ่ง item ก็จะมี skin แฟชั่นใหม่นะครับผมนี่ครับผู้หญิงก็มีนะแล้วก็มีในส่วนของค่าเต้นด้วยนะครับก็มาดีครับแล้วก็มี skin นะครับสัตว์เลี้ยงด้วยนะคู่หูโลโบเนาะ นะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมาหมุนกันดีกว่าครับ9 diamond นะผมจัดไปครับ รอบแรกหมุนมานะครับได้รับกล่อง skin ปืนมานะครับ ซึ่งเขามีบอกว่าคุกคันนะครับผมที่เราหมุน10คันนะครับผมจะมีการการันตีนะครับเราก็หมุน10คันก็คือจะมีการการันตีนะครับรอบที่2นะครับ19 diamond นะครับนี่ครับจะเสียมากขึ้นเรื่อยๆนะ diamond นะครับเสียมากขึ้นเรื่อยๆครับ ได้กล่องสุ่มชิ้นส่วนนิกิตาครับ รอบที่3ครับ49 diamond นะครับจัดไปครับผมเขามีการันตีด้วยนะครับกิจกรรมนี้มีการันตีได้ค่าใกล้แล้วนะครับนี่ครับ ได้ค่าใหม่เรียกว่าเนี่ยก็มาดีครับนี่ได้ค่าใหม่มาแล้วนะครับโอ้ดีใจมากๆนะครับนี่ครับผมได้ค่าใหม่มาแล้วนะครับค่าของก็มาดีครับนี่ได้มาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับมาใหม่เลยนะครับนี่ครับเดี๋ยวเราไปดูกันนี่ค่าใกล้ใหม่ครับผมเดี๋ยวเรามาดูหน้ากากค่าใกล้ใหม่ดีกว่าครับ อยู่ไหนเอ่ยก็มาดีครับ นี่นะครับได้มาใหม่ครับผมนี่ครับก็มาดีครับนี่ ค่าใหม่นะครับนี่ครับค่าใหม่ครับ ประมาณนี้นะครับก็กิจกรรมนี้ก็เป็นหนึ่งกิจกรรมที่ผมมองว่าน่าสนใจนะครับถือว่าเป็นการการันตีเลยนะครับที่เขาบอกเลยนะครับว่าเราหมุน10คันจะมีการการันตีนะครับตอนนี้ผมหมุนไปประมาณ3คันเนาะ นะครับหมุนไป3คันแล้วนะครับผมก็ได้ของดีมาอยู่นะ มาครับรอบที่4ครับ99 diamond ครับ ได้ skin คู่หูโลโบมานะครับนี่ครับ รอบที่5ครับผม รอบที่5แล้วนะครับรอบที่5ครับ ผมอยากได้ skin กระเป๋า skin นี้ด้วยนะ skin นี้ก็อยากได้นะครับรอบที่5ครับผม ได้มาเป็นของ กล่องความทรงจำนะครับผมของอูคอนนะครับรอบที่6ครับ199 diamond นะครับจัดไปครับผมมันจะมีการการันตีแล้วน่าจะเสียมากขึ้นเรื่อยๆแล้วครับผม นะครับได้กล่อง skin ปืนมานะครับรอบที่7ครับ249 diamond ครับ เดี๋ยวเราจะสุ่มเสร็จแล้วผมจะมาคำนวณราคากันนะครับคำนวณราคากันนะครับว่าผมหมดไปกี่ diamond นะครับรอบที่8ครับผม จัดไปครับรอบที่8แล้วนะครับ ว่าแล้วครับผมได้ skin กระเป๋ามานะครับนี่ครับ ได้ skin กระเป๋าใหม่มาแล้วนี่ นะครับสุ่มไปละ8รอบนะครับผมจะมาคำนวณราคาคร่าวๆเลยนะครับรอบแรก9 diamond รอบที่2 19 diamond นะครับ รอบที่3 49 diamond ที่ผมสุ่มไปนะครับรอบที่4 99 diamond นะครับ รอบที่5 149 diamond นะครับ รอบที่6 199 diamond นะครับรอบที่7 249 diamond นะครับรอบที่8ครับ349 diamond ครับตอนนี้นะครับผมหมดไปอยู่ที่ 1,122 diamond แล้วนะครับในส่วนของกิจกรรมนี้ นะครับหมดไป 1,122 diamond เนาะ นะครับก็ถือว่าหมดเยอะนะ ถือว่าหมดเยอะอยู่นะครับ แต่ว่าผมจะสุ่มอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ ก็อีก 499 diamond นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ผู้ชายผู้หญิงนะ ก็มีแค่ 2 อย่างนี้แล้วแหละที่เหลือนะครับนะครับ ผมก็ให้รับมาในส่วนของ skin นะครับแพสซิเวอร์ลาเวเดอร์นะครับผมของผู้หญิงมาแล้วนี้นะครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับ รอบสุดท้ายก็ผมยอมแล้วล่ะ diamond ผมมีไม่เยอะแล้วนะครับ ก็ปล่อยไปเลยดีกว่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สุ่มไป 9 รอบหมดไป 1,621 diamond นะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ item ใหม่ที่เข้ามาให้ผมเลยอยู่ไหนเนี่ย นะครับ อยู่ไหนเอ่ย อยู่ในแพ็กเกจไหมนะใช่ไหม นี่นะครับ skin ใหม่เลยนะครับ นี่ครับ นี่สวยอยู่นะ ผู้หญิงก็ถือว่าสวยอยู่นะ girl power นะครับ มีการใส่แว่นตาด้วยนะครับ สีม่วงดูเท่ดี แล้วก็ทรงผมดูสวยมากนะ ดูหน้าตาทรงผมนะ ผมว่าทรงผมดูน่ารักดีนะ มาจุกไปด้วยนะครับ สวยมากน่ารัก ดูดีดูดีครับ ก็ถือว่าโดยรวมกิจกรรมนี้ 1,621 diamond ถามว่ามันน่าเกลียดไหมก็ไม่น่าเกลียดอะไรมากมายนะ เพราะว่าผมก็อย่างน้อยก็อยากได้รับ skin กระเป๋าใหม่มาด้วยนี่ อยู่ไหนเอ่ย skin กระเป๋าใหม่ผมอยู่ไหนเอ่ย นี่เอามาโชว์หน่อยครับ rabbit rabbit ครับกระต่ายนะครับ คือมันเป็นคลาสสีม่วงเนาะ ถ้าเป็น skin rabbit นะครับ นี่ครับ นี่กระเป๋าเลเวล1หน้าการแบบนี้นะครับ นี่คือเลเวล2นะครับเลเวล2ครับเลเวล3ครับผมนี่ครับจัดไปมาเลยครับ ผมใส่เลยดีกว่านะครับ แล้วก็ให้แสดงในล็อบบี้ไปด้วยเลยนี้นะครับ แล้วก็มี airboard ที่ผมได้รับมาใหม่นะ อยู่ไหนเดี๋ยวให้ดูครับมี airboard ใหม่มานะ เป็นบอร์ด10 ล้านนะครับ ธรรมดาธรรมดาครับมันดูแบบไม่มีอะไรมากมายนะ ไม่มีออร่าไม่มีอะไรเลย <laughs> นะครับ โอเคครับผมก็เป็นว่าค่ะเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์คลิปนี้กันด้วยใครเข้ามาใหม่ฝากกด subscribe ด้วยนะ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ